พระพรของพระเจ้าเปรียบประดุจสายน้ำที่ไหลริน ทานพระพรจะนำพระวจนะแห่งความหวังรินไหลสู่ดวงใจท่าน เพียงหมุนคลื่นมาที่ FM 96.75 MHz ณ รายการทานพระพร
ทานพระพร
แล้วท่านจะได้รับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อคิดจากพระวจนะเรื่องดาวิดกับทหารของซาอูล จากพระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 17 ซึ่งกล่าวไว้ว่า เวลานั้นประเทศอิสราเอลมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อซาอูลเป็นกษัตริย์องค์แรกของประเทศอิสราเอลและอิสราเอลมี ปัญหากับคนฟิลิสเตียต้องทำสงครามด้วยกันพวกฟิลิสเตียบุกเข้ามา ดังนั้นอิสราเอลต้องตั้งฐานทัพต่อสู้แต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่กล้าที่จะ เข้าไปทำร้ายกันและกันก็เลยตั้งทัพอยู่คนละฝั่ง นะ และเวลานั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อดาวิดเขามีพี่ชายที่เป็นทหารของซาอูล เหมือนกันนะฮะดังนั้นเดวิดซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องนะฮะเลี้ยงแกะอยู่ที่ทุ่งหญ้านะมีประสบการณ์กับการเลี้ยงแกะมานานแต่ยังไม่เติบโตมากเพียงพอที่จะเป็นทหารนะฮะพ่อของเขาก็เลยให้เขาไป ถามทุกสุขจากพี่ชายซึ่งอยู่ที่ค่ายทหารนะฮะวันหนึ่งในขณะที่ดาวิดเดินทางไปที่ค่ายทหารของ คนอิสราเอลนะฮะดาวิดก็เห็นผู้ฟิลิสเตีย ท้าทายคนอิสราเอลนะฮะ โดยที่ผู้ฟิลิสเตียมีแม่ทัพคนหนึ่งชื่อโกลิอัทเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะฮะใหญ่อย่างกับยักษ์ดังนั้นคนอิสราเอลทุกคนเมื่อเห็นแม่ทัพของฟิลิสเตียคนนี้ยืนขึ้นพูดท้าทายเขานะฮะท้าทายคนอิสราเอลท้าทายพระเจ้าของอิสราเอล ทุกคนก็กลัวไม่มีใครกล้าต่อสู้เขาบอกให้คนอิสราเอลเลยบอกว่าถ้าแน่จริง ไม่ต้องรบให้เสียกำลังทหารหรอกมาเลยตัวต่อตัว นะฮะถ้าใครสามารถฆ่าโกลิอาธได้พวกฟิลิสเตียก็จะยอมเป็นทาสรับใช้แต่ถ้ามาสู้แล้วอิสราเอลแพ้ก็ให้อิสราเอลเป็นทาสรับใช้คนฟิลิสเตียนะแต่ทุกคนดูแล้วกลัวไม่มีใครกล้าไปต่อสู้ต่างฝ่ายต่างก็ได้แต่เฝ้ารออยู่ที่ค่าย ฝั่งของตัวเองเท่านั้นและในวันหนึ่งเมื่อ ดาวิดเดินทางไปนะเพื่อดูว่าพี่ชายอยู่ที่ค่ายทหารนั้นเป็นอย่างไรเขาได้ยินเสียงคำท้าทายของแม่ทัพชาวฟิลิสเตียที่ชื่อโกลิอาธคนนี้เขาเกิดความรู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาไม่พอใจเห็นว่าทำไมคนคนนี้ซึ่งไม่ได้เชื่อพระเจ้าจึงดูหมิ่นเหยียบหยามพระเจ้าของเขา ดูหมิ่นเหยียบหยามคนอิสราเอลเขาอยากจะไปต่อสู้เขาจึงเสนอตัวอาสาไปต่อสู้นะ แล้ว ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่17ข้อที่26ได้กล่าวถึง ข้อคิดสำคัญในเรื่องนี้ดังต่อไปนี้นะฮะก็คือเมื่อดาวิดเสนอตัวที่จะไปต่อสู้เขาก็นำดาวิดไปเฝ้า กษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ นะ แล้วทุกคนลงความเห็นเลยว่าเธอสู้ไม่ได้หรอกเธอเป็นเด็กอายุยังน้อยนะฮะแม่ทัพคนนั้นรูปร่างสูงใหญ่นอกจากนี้นะเขายังเป็นคนชำนาญรบด้วยเขามีอาวุธมีทุกอย่างพร้อมฮะเธอสู้ไม่ได้หรอกนะแต่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่17ข้อที่36ดาวิดบอกว่า ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทได้ฆ่าสิงห์และหมีนั้นมาแล้วคนฟิลิสเตียผู้มิได้เข้าสู่นาคนนี้ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้นตัวหนึ่งด้วยเขาได้ท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระคัมภีร์ข้อนี้ดาวิดบอกทูลนะหรือทูลให้กับซาอูลบอกว่า เขาเคยฆ่าหมีฆ่าสิงห์มาแล้วในขณะที่เขาเลี้ยงฝูงแกะของพ่ออยู่ที่ทุ่งหญ้าดังนั้นแม่ทัพคนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่าตัวหนึ่งแค่นี้เท่านั้นนะถ้าเขาจะฆ่าเขาก็ฆ่าได้จากข้อพระคัมภีร์นี้แสดงให้เห็นว่าดาวิดมีประสบการณ์มาแล้วนะฮะแม้เขาจะไม่เคยสู้รบกับคนแต่เขาเคยสู้รบกับสัตว์เป็นสัตว์ร้ายที่มีกำลังมากเช่นสิงห์หรือหมีเหล่านี้ดังนั้นการสู้กับคนก็ไม่ต่างอะไรกันนะฮะประสบการณ์ตรงนี้ทำให้เขามีความเชื่อมั่นมีความกล้าขึ้นมาที่จะไปสู้รบในพระธรรม1ซามูเอลบทที่17ข้อที่37บอกว่าและดาวิดทูลต่อไปว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจาก ขยุ่มเท้าของสิงห์และจากขยุ่มเท้าของหมีจะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่าจงไปเถิดและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับท่านจากพระคัมภีร์ข้อนี้เราสรุปได้ว่าดาวิดมีความเชื่อมั่นในพระเจ้าที่เขาศรัทธานะฮะเขาเชื่อมั่นว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ด้วยและทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระนามของพระองค์พระเจ้าจะทรงช่วยนะฮะจากประสบการณ์ชีวิตของเขาในการเลี้ยงสัตว์คนเดียวอยู่ในทุ่งหญ้าเขาเจอสิงห์เจอหมีมา ไม่มีใครช่วยเขาแต่ความศรัทธาของเขาที่มีในพระเจ้าช่วยให้เขาสามารถต่อสู้กับสัตว์เหล่านั้นฆ่าสัตว์เหล่านั้นได้ดังนั้นการที่จะไปทำสงครามกับคนคนหนึ่งที่เป็นศัตรูกับคนอิสราเอลก็ไม่ต่างอะไรกันนะพระธรรม1ซามูเอลบทที่17ข้อที่38ถึง39ได้กล่าวไว้บอกว่าแล้วซาอูลก็ทรงเอาเครื่องอาวุธของพระองค์สวมให้ดาวิดทรงสวมหมวกทองสำริดบนศีรษะของเขาและสวมเครื่องเกราะให้เขาและดาวิดก็คาดดาบทับเครื่องอาวุธเขาลองเดินดูเห็นว่าใช้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ชิง แล้วดาวิดจึงทูลซาอูลว่าข้าพระบาทจะสวมเครื่องเหล่านี้ไปไม่ได้เพราะว่าข้าพระบาทไม่ชิงดาวิดจึงโปลกออกเสีย นะ ซาอูลคิดว่าการที่จะไปสู้รบจำเป็นต้องมี ยุทธภัณฑ์นะต้องมีเครื่องป้องกันตัว ต้องมีอาวุธติดตัวอาวุธที่เขาใช้สู้รบแต่เมื่อดาวิดลองแล้วเห็นว่ามันหนักใช้ไม่ได้ ดาวิดก็เอาออกไม่ใช้ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าดาวิดมีความเป็นตัวของตัวเอง สิ่งไหนเขาถนัดเขาใช้ได้เขาก็เอา สิ่งไหนเขาไม่ถนัดใช้ไม่ได้เขาก็ไม่เอา นะเพราะว่าอาวุธเหล่านั้นมาอาจจะมีข้อดีตรงที่เราสามารถใช้ป้องกันตัวหรือใช้สู้รบกับคนที่เป็นศัตรูได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็หนัก มันเป็นภาระที่เราต้องแบกนะฮะและถ้าหนักแล้วเราใช้เราก็วิ่งไม่คล่อง เราจะหลบ เราจะหนี มันก็ไม่คล่องตัวนะดังนั้นการสู้รบบางครั้งอาวุธยุทธภัณฑ์แทนที่จะเป็นประโยชน์ มันก็กลายเป็นโทษ มันกลายเป็นอุปกรณ์ขัดขวางมากกว่า ดาวิดเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่ใช้สิ่งเหล่านี้นะพระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 40 เขียนไว้บอกว่า แล้วจึงถือไม้เท้าไว้ และเลือกก้อนหินเกลี้ยงจากลำธาร ได้5ก้อน จึงใส่ในย่ามผู้เลี้ยงแกะของเขา ในถุงของเขาและมือถือสลิงอยู่ ท่านก็เข้าไปใกล้คนฟิลิสเตียคนนั้นนะพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าเมื่อดาวิดปลดอาวุธยุทธภัณฑ์ทั้งหลายที่จะใช้ในการสู้รบนะฮะออกหมดแล้ว เขาถือแค่อาวุธของเขาที่ใช้เลี้ยงสัตว์เท่านั้นก็คือสลิงนะฮะและถุงย่าม และเขาก็เก็บก้อนหินจากลำธารนะฮะเขาใช้แค่นี้เท่านั้น นะฮะแล้วเราจะพบว่าในที่สุดนะฮะ เมื่อเขาเข้าไปใกล้นะฮะโกลิอาทท้าทายเขานะฮะ เขาก็เหวี่ยงก้อนหินโดยจากสลิงนะฮะไปถูก หน้าผาของ โกลิอาทโกลิอาทก็ล้มลงนะเขาก็วิ่งไปดึงดาบของโกลิอาทฆ่าตัดคอโกลิอาทเมื่อโกลิอาทตายแล้วทหารฟิลิสเตียทุกคน หมดกำลังใจเลยแม่ทัพของเขามีกำลังมากยังตายกับมือของดาวิดนะฮะเขาคงอยู่ไม่รอดแน่ๆทุกคนก็พากันหนี กลับประเทศของเขาหมดในเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา นะ หลายอย่างเกี่ยวกับการสู้รบในพระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 17 ข้อที่ 47 ในที่นี้บอกว่าดาวิดกล่าวไว้บอกว่า และชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระเจ้าไม่ได้ทรง ช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการรบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าพระองค์จะทรงมอบท่านไว้ในมือของเราทั้งหลายนะอันนี้คือคำโต้ตอบที่ดาวิดพูดกับโกลิอาทก่อนที่เขาจะฆ่าโกลิอาทในขณะที่โกลิอาทกำลังท้าทายเขาบอกว่ามาแค่นี้หรือจะมาสู้กับเขาได้ดาวิดบอกชัดเจนว่าการสู้รบครั้งนี้ไม่ได้สู้ด้วยดาบหรือหอกเราจะสังเกตเห็นว่าดาบหรือหอกเป็นอาวุธที่คนใช้ในการสู้รบยุคโบราณยุคเก่านะ การสู้รบจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้เป็นอาวุธแต่ดาวิดไม่มีดาวิดไม่ได้ถือเพราะมันหนักสำหรับเขานะอาวุธของเขาคือสลิง และความเชื่อความศรัทธาที่มีในพระเจ้านะสลิงกับก้อนหินนะเพราะฉะนั้นการสู้รบครั้งนี้นะฮะดาบหรือหอกสู้ก้อนหินจัดและสลิงไม่ได้นะฮะก้อนหินก็ไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเก็บจากข้างทางเฉยๆ นะก็สามารถทำให้ดาวิดได้ชัยชนะได้ อันนี้ก็มีบทเรียนที่สำคัญหลายอย่างที่เราสามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตในการแก้ปัญหานะฮะทุกวันนี้เราอาจจะไม่มีการสู้รบในลักษณะนี้แล้วแต่เรามีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้เรามีงานหลายอย่างที่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ต่างอะไรกันสงครามที่เราต้องต่อสู้ปัญหาที่หนักปัญหาที่ใหญ่ก็ไม่ต่างอะไรกับแม่ทัพคนฟิลิสเตียที่ชื่อโกลิอาธซึ่งมีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนยักษ์ ปัญหาบางอย่างของเรามันก็ใหญ่เหมือนยักษ์เหมือนกันงานบางอย่างของเราภาระบางอย่างของเรามันก็หนักมันก็ใหญ่เหมือนยักษ์เหมือนกัน การแก้มันไม่ง่ายแต่เราจะทำอย่างไรล่ะเราจึงจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ได้ตัวอย่างเหล่านี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้สามารถนำหลักการเหล่านี้มาทำงานและแก้ปัญหาได้ประการที่1เรามาคิดถึงเรื่องการทำสงครามตามตัวอย่างตรงนี้การทำสงครามเราจะพบว่าคนส่วนมากมักจะคิดว่าอาวุธสำคัญที่สุดยุทธภัณฑ์สำคัญที่สุด มันก็จริงเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเหนือยุทธภัณฑ์และอาวุธน่าจะเป็นความชำนาญและความเชื่อมั่นของทหารถ้าทหารมีความชำนาญมากพอ แม้อาวุธจะด้อยกว่าเขาก็สามารถชนะได้ถ้าทหารมีความเชื่อมั่นมีกำลังใจที่เข้มแข็งกว่าแม้ยุทธภัณฑ์จะด้อยกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้แต่แม้อาวุธยุทธภัณฑ์จะดีกว่าคุณภาพสูงกว่าถ้าประสบการณ์การใช้มันด้อยกว่าก็สู้ไม่ได้ถ้าความเข้มแข็งในจิตใจของทหารด้อยกว่ามันก็ไม่ได้นะ ประการที่2การทำธุรกิจคนส่วนมากมองว่ามีทุนก็สร้างธุรกิจได้แต่มีคนมากมายกู้เงินจากธนาคารมาลงทุนไปก็ล้มเหลวทั้งที่มีทุนแล้ว ทำไมจึงล้มเหลวคำตอบก็คือประสบการณ์การเอาใจใส่มันอาจจะมากไม่พอมันอาจจะดีไม่พอ ดังนั้นทุนที่สำคัญทุนที่แท้จริงจึงไม่ใช่ตัวเงินทุนที่แท้จริงก็คือประสบการณ์ความรับผิดชอบต่อการงานต่อธุรกิจที่เราจะทำถ้ามีตรงนี้แม้จะไม่มีทุนที่ดีแม้จะไม่มีทุนมากทุนจากข้างทางเหมือนดาวิดเก็บก้อนหินจากข้างทางก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะเพียงแค่มีประสบการณ์กับงานให้มากพอใช้ทุนจากสิ่งทั่วไปรอบตัวก็สามารถสร้างตัวได้มีธุรกิจมากมายในโลกนี้ที่เริ่มจากงานอดิเรกเริ่มจากของเล่นๆเริ่มจากของที่คนอื่นมองว่าไร้ค่าแล้วก็สามารถสร้างธุรกิจขยายใหญ่โตกระจายไปทั่วโลกได้นะในขณะที่ธุรกิจจำนวนมากที่มี การกู้ยืมเงินจากธนาคารมาเป็น10ล้าน100ล้านลงทุนไปก็เจ๊งสุดท้ายธุรกิจก็ตายมันก็มีให้เราเห็นกับตาดังนั้นประสบการณ์ความเชื่อมั่นการเอาใจใส่สิ่งเหล่านี้สำคัญกว่าตัวเงินที่เป็นทุน ในด้านการศึกษาก็เช่นเดียวกันทุกวันนี้เรามองว่าการศึกษาเป็นการพัฒนาคนเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนให้ดีขึ้น แต่การศึกษาส่วนมากเป็นการเรียนจากตำราเรียนในห้องเรียน เรียนด้วยการรับรู้ข้อมูลผ่านการบรรยายนะข้อมูลเหล่านั้นก็เข้า ไปอยู่ในสมอง แต่ไม่ได้ถูกใช้ถูกเก็บไว้ในสมองเฉยๆนะดังนั้นมีคนจำนวนมากที่เรียนจบการศึกษาก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะเขาขาดประสบการณ์ขาดความเชื่อมั่นขาดความรับผิดชอบนะ ขาดความเป็นตัวของตัวเองไม่สามารถใช้สิ่งที่มีได้ต้องใช้ทุกอย่างตามตำรา นะเมื่อไม่มีทุนตามตำราที่เรียนก็ทำอะไรไม่ได้ นะ ไม่สามารถคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆด้วยตัวเองได้ ต้องทำตามตำราถ้าหาสิ่งที่อยู่ในตำราไม่ได้ก็ตั้งตัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ดังนั้นบัณฑิตจำนวนมากจึงกลายเป็นบัณฑิตวิจัยฝุ่นเอาตัวไม่รอด นะดังนั้นการศึกษาที่ดีที่สุดก็คือการศึกษาที่เป็นการฝึกงานภาคปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนมีประสบการณ์มีความเชื่อมั่น และสามารถใช้ วัตถุสิ่งของที่อยู่รอบตัว เป็นทุนในการสร้างตัวได้การศึกษาลักษณะนี้จะช่วยคนได้ดีกว่า ในเรื่องของความเป็นผู้นำ ก็เช่นเดียวกันนะเราจะสังเกตเห็นว่าต่อมาภายหลังเมื่อซาอูลสิ้นพระชนม์ไปแล้วดาวิดก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของประเทศอิสราเอล ดาวิดเป็นผู้นำที่ดี นะในขณะที่พี่ชายของดาวิดซึ่งเป็นทหารของซาอูลและทหารคนอื่นๆของซาอูลไม่สามารถขึ้นมาเป็นผู้นำที่เหนือไปกว่าดาวิดนะดาวิดไม่ได้ฝึกการเป็นทหารจากตำราเรียนนะอยู่ในค่ายทหารกับพวกเขาโดยตรงแต่ชีวิตของเขาที่อยู่ในทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์นะทำให้เขาฝึกเขาเรียนรู้เขาได้คิดไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่าง เขาก็สามารถเป็นผู้นำที่เหนือกว่าคนอื่นได้ นะในการสู้รบเขาเป็นแม่ทัพที่ชำนาญกว่า นะในด้านคุณธรรมความดีเขาได้คิดเขาได้ไตร่ตรองเขาได้มีความศรัทธาในพระเจ้าที่ดีกว่าเขาเข้าใจชีวิตของคนดีกว่าดังนั้นความเป็นผู้นำภาวะผู้นำของเขาก็สูงกว่าสุดท้ายเขาจึงได้เป็นผู้นำดังนั้นความเป็นผู้นำที่แท้จริงก็ไม่สามารถฝึกจากตำราเรียน หรือจากสิ่งอื่นๆนะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือประสบการณ์ที่จะสร้างความเชื่อมั่นภายใน ที่จะสร้างบุคลิกลักษณะสร้างความรับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ สร้างความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่มีกับคนอื่น ซึ่งตรงจุดนี้แหละการมีประสบการณ์การทำงานโดยตรงน่าจะเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ดีกว่าตำราเรียนที่ เรารับรู้ผ่านประสาทสัมผัสเฉยๆประการสุดท้ายเรื่องความสุขทุกคนอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขนะไม่มีใครอยากจะมีความทุกข์ แล้วทำอย่างไรล่ะเราจึงจะมีความสุข คนส่วนมากมักจะมองว่าต้องมีตำแหน่งหน้าที่ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินทอง นะฮะร่ำรวยล้นฟ้า จึงสามารถจะมีความสุขได้ แต่เราจะพบว่าในความเป็นจริงของโลกยุคปัจจุบันนี้คนจำนวนมาก มีหลายๆอย่างดีพร้อมแล้วเขาก็ยังหาความสุขไม่ได้เศรษฐีฆ่าตัวตายมีมากมายแต่ขอทานที่นอนใต้สะพานฆ่าตัวตายนั้น ไม่เคยได้ยินนะ หรือถึงจะมีก็น้อยมากนะ ดังนั้นความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเกิดจากการมีอะไรที่ดีอย่างที่คนอื่นคิด เราสามารถมีความสุขจากของธรรมดาที่อยู่ข้างทาง นะความสุขสามารถเกิดขึ้นได้จากปัจจัยธรรมดา จากการมีประสบการณ์ในทางที่ดีมีนิสัยในทางที่ดี นะเป็นตัวของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ให้ความสุขได้ดีกว่า นะถ้ามีสิ่งเหล่านี้คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ก็สามารถมีความสุขได้มากกว่า คนที่มีสิ่งที่ดูสูงส่งหรือมีค่ามากกว่าแต่ ไม่ได้นิยมชมชอบอย่างแท้จริง ไม่ได้มีความภาคภูมิใจในสิ่งนั้น นะคนที่พึงพอใจกับของธรรมดา นะเพื่อดำรงชีพ นะเหมือนกับดาวิดพึงพอใจกับสลิงและก้อนหินที่อยู่ข้างทางก็อาจจะมีความสุขมีความสำเร็จในชีวิต เหนือกว่าคนที่มีสิ่งของที่สูงส่ง เหมือนกับซาอูลและทหารของเขาที่พึงพอใจดาบหรือหอกแต่สุดท้ายก็ไม่อาจที่จะหาความสุขหรือความสำเร็จอย่างแท้จริงได้ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตถ้าเราเคยมีประสบการณ์เรามีความเชื่อมั่นเราเป็นตัวของตัวเองนะและเราก็สามารถใช้สิ่งของธรรมดาที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์ได้จากเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดเราจะสังเกตเห็นว่าทำไมดาวิดจึงได้ชัยชนะ ทำไมดาวิดจึงสามารถเป็นผู้นำจึงสามารถต่อสู้กับศัตรูของอิสราเอลได้ในขณะที่ทหารของซาอูล ทำอะไรไม่ได้ก็เพราะว่าข้อที่หนึ่งเขามีประสบการณ์ที่เหนือกว่าในขณะที่ทหารของซาอูลขาดประสบการณ์ข้อที่สองเขามีความเชื่อมั่นในพระเจ้าเขามีที่พึ่งใจเขาเข้มแข็งในขณะที่ทหารของซาอูลขาดความเชื่อมั่นขาดความศรัทธาจิตใจอ่อนแอไม่เข้มแข็งนะข้อที่3ดาวิดเป็นตัวของตัวเองเขารู้ว่าอะไรที่เขาใช้ได้อะไรที่เขาใช้ไม่ได้เขาเลือกสิ่งที่เขาใช้ได้แต่ทหารของซาอูลไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกคนคิดว่าต้องใช้สิ่งนั้นต้องทำวิธีนั้นเท่านั้นจึงจะได้ชัยชนะเขาจึงทำอะไรไม่ได้และประการสุดท้ายก็คือ เมื่อดาวิดมีความชำนาญมีความเชื่อมั่นเหล่านี้นะฮะดาวิดสามารถใช้สิ่งรอบตัว ก้อนหินจากข้างทางให้เป็นประโยชน์ได้ ในขณะที่ทหารของซาอูลต้องใช้สิ่งที่หายากก็คืออาวุธที่ต้องสร้าง มาจากที่อื่น ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน การจะมีความสุขการจะประสบความสำเร็จ ก็ขึ้นอยู่กับหลักการเหล่านี้เหมือนกัน นะฮะถ้ามีประสบการณ์ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดีมากพอเราก็สามารถพัฒนาสิ่งนั้นให้กลายเป็นสินค้า นะกลายเป็นทฤษฎีกลายเป็นหลักการบางอย่างที่เป็นประโยชน์ได้ นะถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้า มีที่พึ่งทางใจ นะเรามีความเป็นตัวของตัวเอง นะเราใช้วิธีที่เราถนัดเราเหมาะสมกับมันนะเราก็สามารถใช้สิ่งรอบตัวเป็นทุนในการสร้างชีวิตได้ และสุดท้ายชีวิตของเราก็สามารถประสบความสำเร็จเราสามารถแก้ปัญหาใหญ่ๆที่หนักใจเรา เหมือนกับดาวิดต้องฆ่าโกลิอาธซึ่งเป็นแม่ทัพที่เป็นยักษ์ใหญ่ได้นะขอให้เราไตร่ตรองสิ่งเหล่านี้และใช้สิ่งเหล่านี้และเราจะพบกับชีวิตที่ดีได้ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ถ้าท่านปรารถนาจะรับน้ำแห่งชีวิตเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ที่รายการธารพระพร FM 96.75 MHz 02 735 0081